แล้วเนี่ย เอาละครับทุกคน สิ่งที่ท่านเห็นอยู่คือ บั๊ก บั๊กโหดๆเลย คือแขวนผมแล้ว แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่า กล้องผมอะมาเกาะ killer คือ วิญญาณสิง killer อะ วิญญาณอาฆาตอะ you know end game ก็จบไปแล้ว ประตูก็เปิดไปหมดแล้ว แล้วก็ คือเกมมันไม่จบไม่อะไรไง
คิลเลอร์คนไทยนะ
ใช่ใช่ครับ เอ่อ คุณเป็น killer ใช่ไหม บั๊กอะครับ ใช่เนี่ย ผมก็รอดูทีแรกผมนึกว่า end game มันจบ คือเนี่ย ผมก็เลย stream ขึ้นมาเลยว่า เนี่ย คือทีแรกอะผมก็กะว่า เออ ลอง stun ไม้ แต่แบบ ใช่ใช่ คือคุณข้ามหน้าต่างไม่ได้ ล่องหนก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะเท่าที่ผมเห็นอะคือเนี่ย ตอนเนี้ย คือผมเห็นตัวผมว่านอนอยู่กับพื้น แล้วผมก็ติดอยู่กับคุณเนี่ย ผมงงมากเลยแบบ เฮ้ย แล้วคือทีแรกผมไม่ได้ stream ไว้ แต่ว่าแบบ เฮ้ย แม่งบั๊กแรงมากก็เลยแบบ ต้อง stream ให้ให้ดูเลยแหละ โอเคฮะ ยังไงเดี๋ยวผมเป็นคนกดออกเกมเอง ใช่ เอ่อ ถ้าคุณเดินเดินไปที่ที่ตะขอนะ คุณจะเห็นผมอะนอนอยู่ใต้ใต้ตั้งใต้ตะขอแล้ว เพราะตอนคุณฟาดปุ๊บผมร่วงลงมาจากตะขอ จากจากกล้องผมนะ
ไปดูเลย
เออ แล้วเนี่ย killer เดินช้ามาก คือติด เหมือนกับติดติดสายอยู่เนี่ย เนี่ยคุณเห็นป่ะนกบินรอบผมเลยเนี่ย เฮ้ย แบบอะไรเนี่ย
ผมอาจจะตันไม้ให้ก็ไม่เดินมาสักที
<laughs> แบบโอเคฮะ เดี๋ยวผมกดออกเกมให้ ยังไงก็ยินดีที่เข้ามานะ ยินดีคือผมก็กลัวว่าจะโดนว่าผมใช้โปรแหละ แต่ว่าแบบ เออโอเคครับ ตอนนี้ผมกดออกเกมแล้วนะ บั๊กแปลกมาก ใช่ คือแบบ แต่น้องผมก็เจอนะ คืออาการนี้แหละ อาการที่แบบว่า อาการที่แบบ พอโดนแขวนปุ๊บ ไปติดกับ killer เลย เอาเนี่ย แล้วผมก็ค้างอยู่หน้าเนี้ย คืออะไรอ่ะ โอเคอ่ะ โดนกดออกเกมไปแล้ว เออแบบ รุนแรงมากฮะ ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดไฮไลท์คลิปนี้แล้วก็ โยนไป Dead by ได้ไหมอ่ะ ครับผมผมออกแล้วฮะ พอดีผมกดออกเกมเมื่อกี้แหละ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณที่